สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ หลังจากที่ทีมงานได้นำเสนอข่าวของ GTX Titan X หรือว่าจะเป็น AMD Radeon R9 ไปแล้วอย่างต่อเนื่องเนี่ยฮะ วันนี้มีชิปการ์ดจอใหม่ที่แรงกว่า Titan X ถึง 10 เท่านามว่า NVIDIA Pascal ครับ เรียกได้ว่าถูกพูดถึงมาเป็นเวลากว่า 1 ปีแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามหลายๆแหล่งข่าวทั่วโลกต่างไม่มีรายละเอียดนะฮะ โดยก่อนหน้านี้มีเพียงข้อมูลหนึ่งเดียวครับที่รู้จาก NVIDIA Pascal นั่นก็คือประสิทธิภาพของมันครับ เรียกได้ว่ามันเป็นชิปการ์ดจอที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่ NVIDIA จะมีในขณะนี้ได้นะฮะ ซึ่งถ้าให้เข้าใจง่ายๆครับ ก็คือแรงกว่าการ์ดจอรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการอย่าง NVIDIA Titan X ถึง 10 เท่าตัว แต่ล่าสุดครับ ก็เป็นจริงนะครับ เมื่อมีข้อมูลออกมาว่าเจ้า NVIDIA Pascal ตัวนี้ครับ ยังรองรับ SLI แบบ 8 way อีกด้วยครับ หรือเรียกได้ว่าเอาการ์ด 8 ตัวมาช่วยกันประมวลผลกราฟิกนะฮะ รวมไปถึงยังมี graphic memory หรือแรมการ์ดจอสูงถึง 32 GB ด้วยกัน ซึ่งในแง่ของการผลิตแล้วครับ NVIDIA บอกว่าต้องใช้เวลาในการพัฒนาและวิจัยราว 3 ปีนะฮะ ซึ่งอย่างไวสุดก็น่าจะมาในปีหน้าครับ ซึ่งหลังจาก Pascal เปิดตัวแล้วเนี่ย ทาง NVIDIA ก็เตรียมชิป Volta เอาไว้สำหรับปี 2018 อีกแล้วด้วยครับ ถือว่ามองการไกลจริงๆนะสำหรับทาง NVIDIA และถ้าซึ่ง Volta เปิดตัวออกมาจริงๆครับ เรียกได้ว่าอาจจะแรงกว่า Titan X ตอนนี้เนี่ยถึง 20 เท่าเลยก็ฮะ ลองเตรียมพิสูจน์ด้วยตาของเพื่อนๆเองครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube ครับ พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาบนจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ